สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ มีคนถามว่าไอตัวกล้อง Sony ZV-E10 ตัวเนี้ยถ่ายที่ 50 เฟรม per sec เนี่ย bitrate อยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เสียงเท่าไหร่นะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ ก็โหลดรูปโหลดคลิปเราอ่ะที่เราถ่ายนะครับ ลงคอมพิวเตอร์เรานะครับ ก็คลิกที่รูปที่คลิปเรานะแล้วคลิกขวา ตัวนี่ครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก property นะครับ properties แล้วเลือก detail แค่นี้มันจะบอกกันนะครับว่าตัวเนี้ยอันนี้ผมถ่ายที่ HD นะครับ 1920คูณ1080นะครับ นะครับ total bitrate อยู่ที่ 52 5อะไร52,784 กิโลบิต per sec นะครับ ที่ frame rate 50 นะครับ ส่วนเสียงก็ bitrate ของเสียงก็อยู่ที่เท่านี้นะครับ 1579 นะ ก็แค่นี้ครับดูเรียบร้อยแล้ว ดูเดี๋ยวให้ดูเทียบกับ 25 นะครับ อันนี้ถ่ายที่ 25นะก็ frame rate ก็จะต่างกันเยอะนะครับ 3 เท่าได้มั้งนะประมาณ 3 เท่านะครับขนาดไฟล์มันก็จะต่างกันนะครับ แค่นี้นะครับนี่อันนี้แถมนี้อันนี้เป็นอัดจาก OBS นะครับ ก็เห็นไหมครับตัวนี้ผมตั้ง 2,500 ก็จะได้ใกล้เคียงกันนะครับ 2,500 แต่อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่เราเอาไปใช้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามันที่ผ่านโปรแกรมตัดต่อวิดีโอถ้าเราเลือก output ออกมาน้อยลงอ่ะ มันก็จะทงถูกลดไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ขนาดไฟล์ก็มีผลนะครับเห็นไหมอันนี้50นะครับผมถ่ายแค่7วิเล่นไป 48 เมกนะครับ อันนี้ถ่ายที่ 25 เฟรมนะครับ 6 วิประมาณ 6 วินะครับก็ 16 เมกเองเห็นไหมครับความขนาดไฟล์ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ต้องแล้วแต่ที่เราไปใช้งานด้วยนะครับ อันนี้แค่พันนี่ก็1080นะ ถ้า 4K มันจะขนาดไหนนะ 4K เขายังไม่ได้ฉายนะ เพราะว่าขี้เกียจมานั่งตัดต่อนะครับ แต่ถ้าใครสเปคคอมแรงๆ ก็ลองไปตัดต่อเลยอัดไฟล์ 4K ตัดต่อดูได้นะครับสำหรับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับผม สวัสดีครับ